โยนมีอะไรทักหาพี่นะบักละ
ได้ครับได้ครับ
ครับชอบดูน้องนุ่นเขามากเหมาะกับเคมีเสี่ยแป้งจะไม่ผิดหวังติดตามเสียตั้งแต่
ทุกคนฝากติดตามเสี่ยแป่งด้วยนะฝากติดตามไว้เลยเพราะว่าทุกๆโปรเจกต์ทุกๆอีเวนต์เลยเนี่ย นะครับ
แต่ปังๆทั้งนั้นบอก
จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเสี่ยแป่ง
ไม่
เท่านั้นเลย
โอ้โหขอบคุณน้องโยน
จริงๆจริงๆอยู่อยู่
มันมาจากพวกเราที่แล้วก็ เอฟ ซี ด้วยขอบ
ใช่
ขอบคุณพลัง เอฟ ซี ที่แบบ
จริง
เหนียวแน่นที่แบบ support ที่แบบทำให้พลังงานบางอย่างมันเกิดขึ้น
ใช่
<laughs> ที่บ้านบารมีทำให้คนอื่นได้เห็นนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้
อ่าป๊อปสตอรี่ก็มานะคะที่
ถูกจับตามองนะครับจากด้านนอกนะจะบอกให้
ที่ซื้อบัตรในป๊อปสตอรี่ไว้นะคะ ตอนนี้เข้าลิงก์ไม่ได้รอก่อนนะคะแอดมินน้อยแล้วก็ทำงานเร็วแต่โอ
อ่า
อืม
เคได้แน่นอนนะคะ
ตามน้องนุ่นมาเจอ
แต่ไม่
จัดไป
สิ่งดี
ขอโชว์นะ
ไปอยู่สีเกตกับไม่เคยดูลิเกเจอบ้านบารมีก็ โอ้สุดยอดมากตอนนี้เข้ามาชมไลฟ์สดกันเยอะเลย
ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นพันเลยนะพี่แป่ง
เป็นพันเลยอ่าทางนี้ก็เยอะ
นี่ก็ก็พันแล้วอะ
ก็อย่างที่บอกเวลามีพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามา อ่าคอมเมนต์มาให้อ่ากำลังใจเนี่ยมันก็จะเกิดมันเกิดพลังบางอย่างขึ้นทำให้เราอยากขยันทำงานทำเราให้เราอยากพัฒนางานให้มันดีนะครับเหมือนกันเช่นเดียวกันกับน้องเวลาน้องไลฟ์สด เวลาน้องมีงาน
มีเพื่อนมาเช่าด้วยบ้านเนี้ย
นะครับ พวกเราก็
ใหญ่
ช่วย support หรือถ้าไม่สะดวกในการ support
บ้านไม้ขายขาย แล้วก็
ก็ช่วยแชร์ผลงานของพวกเขานะครับ
แล้วก็ไอเนี้ยบ้านขายเช่า
ช่วยกดติดหัวใจ
บ้านห้อง
ส่งสติกเกอร์ช่วย
ตรงนี้
อ๋ออยู่ติด
แชร์งานให้เขานะครับให้มันได้กระจายออกไปนะทุกคน แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าใครที่พอมีกำลังก็ก็ support น้องเดือนหนึ่งไม่กี่ครั้งครับอ่าเดือนหนึ่งไม่กี่ครั้งสำหรับงานกลุ่มปิดนอกนั้นก็จะเป็นงานฟรีนะครับตามวัดต่างๆน้องก็มีพื้นที่ให้กับแม่ๆสำหรับที่ชมในเรื่องของฟรีอยู่แต่ถ้ามาชมกลุ่มปิดนะครับคุณจะได้ชมอะไรที่พิเศษ
ใช่
คุณจะได้ชมคำว่าโชว์จริงๆเลยครับน้องยน
ใช่ครับพี่แป่ง
ใช่ไหมครับคำว่าโชว์นะมันนอกจากคำว่าคอนเสิร์ตแล้วมันยังจะเป็นคำว่าโชว์ดังนั้น วันนี้นะครับผมคาดเดาไม่ได้เลยนะฮะว่าพวกเขาเตรียมอะไรมาซึ่งเงียบกริบทุกอย่าง
ติดตาม ติดตามครับติดตาม
เออเงียบกริบทุกอย่างผมก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอะไรมา นะ <laughs> ครับถามแนทก็ไม่บอก
อืม
อ่าเห็นเพื่อนๆ เอฟ ซี เห็นแม่ๆนะครับถามมาเยอะมากแต่ผมตอบไม่ได้ผมตอบได้แค่ว่าให้น็อตอ่าให้แนทเนี่ย spoil แล้วกันผมพูดไปแล้วมันจะไม่ตรง
อ่า อ่า
อ่า <laughs> แต่สุดท้ายเขาก็ เขาหลุดออกมาบ้างไหม
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่มีสักนิดเลย
แล้วเรามีอะไร spoil บ้างไหมนิดนึง
spoil เหรอ
ของของเรา
เอาเอาเอาแบบ spoil spoil เลยนะ
อ่างานวันนี้มีอะไรที่จะเกิดขึ้นแล้วว้าวที่สุดหุ้ยอะไรเงี้ยแม่แม่ซึ่งแม่แม่ไม่เคยเห็นเลย
มีแน่นอน
มีบ้างไหม
มีแน่นอน
บอกแค่นี้ใช่ไหมเอาอีกแล้ว <laughs> บอกแค่นี้
มีแน่นอน มีแน่นอน บอกแค่นี้พอบอกแค่นี้พอ
<laughs> ซึ่งพวกเราเอ่อ
อ่าพี่แสงบอกเราบอกแค่นี้พอ
ครับ
ทุกคนจะได้ติดตามเข้ามาในกลุ่มทุกคน
อืมอืม
กลุ่มปิดรออยู่
ผู้จัดยุคนี้ให้เสร็จแบงที่หนึ่งโอ้ยขอบพระคุณหลายๆมีอะไรส่วนให้ทั้งบ้านได้ดูมีครับผมแนทไม่หลุดเลย
เป็นกลุ่มปิดนะครับ
เป็นกลุ่มปิดนะครับวันนี้เราจะต้องอ่าอุดหนุนนะครับ
ใช่ ใช่
อุดหนุนกลุ่ม stream live นะครับกลุ่มปิดโยนหลอกน้องโยนสับขาหลอกว่างั้นเนี่ยเห็นไหมล่ะเอาอีกแล้ว
ใช่ครับ เป็นนักฟุตบอล
สุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูในกลุ่มนั่นแหละมันถึงจะชัวร์ที่สุดนะครับอืม
ใช่ ถ้าเรา spoil กลัวทุกคนจะไม่
เดี๋ยวฟังดีทานจาน
อืม
ไม่ไม่ happy เรา
ความเลย
น่ะเห็นไหม
กลัวทุกคนไม่ happy เราแค่
แต่ว่าเดี๋ยว
น้องโยมาแล้วนะคะ
บอกว่าว้าวแน่นอนแค่นั้น
แต่เดี๋ยวช่วงซาว
น้องโยสวัสดีครับ
<coughs> อาจจะให้
โยมาแล้วอันนี้น้องหญิงนะคะน่ารักมากตัวจริงน่ารักมากเลยน้องโยตัวจริงหล่อมากขาวด้วย
ทีมงานนะครับ กลุ่ม ทีมงาน stream นะครับได้ ได้ได้ปล่อยภาพในกลุ่มปิดนั่นก็แปลว่าแค่ในกลุ่มปิดเท่านั้นนะฮะ
ยิ่งเสียแฝงนี่โคตรหล่อ
บอกบอกพี่แป่งเสียแป่งหล่อ
<laughs> ชอบอ่ะ เออโคตรหล่อเลยไหมอยากได้
เดี๋ยวก่อน
อ่า
อะไรอยากได้อะไร
ยิ่งเสียแฝงนี่โคตรหล่อนะ
อยากได้อะไรอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไร
<laughs> เริ่มไลฟ์สองทุ่มครับ
แม่ทั้งลิ้นทั้งโต๊ะแล้ว
ครับผม
แม่ยังไม่เข้ากลุ่มอีกเยอะโอ้ยสบายมากครับตาม
ไม่ไหวแล้วหน้าเว เดี๋ยวไปเย็บเงินก่อน
ได้เลยครับ
ใจเย็นใจเย็นอยู่ระยองสู้ทุกกลุ่มเลยค่ะของครับ
เนี่ยอย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะเสียแป่งครับ
ครับ
คือคือถ้าหากว่าแบบเรารู้เลยว่ามีงานกลุ่มปิดตรงไหนเนี่ย
อันนั้น น้องโยนนั้นหล่อมากน้องโยนหล่อมากเสียแปงโคตรหล่อน้องหญิงโคตร
ที่ไหนหรือว่า วันไหนนะ
อืม
น่ารัก
อยากจะให้เข้าไปล่วงหน้าเลย
มีน้องแนทมาแล้วนะคะ
ใช่
เอาจริงๆนะผมผมคิดว่า
ใช่
ห้องไทย
อย่างนั้นนะครับเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าจะได้ใช่จะได้สบายใจแล้วก็จะได้ไม่ต้อง
อ่ามันจะได้สบายใจใช่ไหม
ห้องมาแล้ว
มากังวลใจเรื่องเบียดเรื่อง
แต่มันก็จะมีคนประเภทหนึ่งนะที่แบบว่าเฮ้ย
เข้าไป
อยากซื้อช่วงท้ายๆ
อ่า
ลุ้นตื่นเต้นได้เข้ากลุ่ม
อ่า ใช่
<laughs> แต่แต่
แต่
มีน้องหญิง
แต่คนกลุ่มนี้ก็สุดท้ายแล้วผมการันตีเลยครับทุกคนได้เข้ากลุ่มก่อนเวลาแน่นอนยกเว้นคุณโอนเงินหลังสองทุ่ม
อ่า
นะฮะถ้าหลังสองทุ่มแล้วคุณอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าคุณโอนช้าไง
ใช่
อ่าแต่ว่าได้ชมกลุ่มปิดนี้ย้อนหลังได้นะครับ
สักก่อนเที่ยงสักก่อนเที่ยงวันแสดง
อ่า
กำลังดีเลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังได้ครับตอนนี้กำลังสวยเลย
ใช่
ยังไม่ออกมา
ใช่
แอดมินว่างมากตอนนี้
ใช่ใช่แน่
ซื้อตอนนี้เข้าตอนนี้ได้เลยทันทีนะครับ
น้องแนทยังด้วยนะคะทุกคน
เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมา
จริงกับเสียนังเหรอ
เปลี่ยนแล้วกำลังจะมานะคะ
ใช่ครับ
โอ้ขอบพระคุณเลยนะครับทุกท่านเป็นพ่อน้องโยนแท้ๆนะครับมาเป็นเกียรติแก่ไลฟ์สดของผม
แต่น้องโยนมาถึงก่อนแล้วน้องหญิง แต่ว่าพี่อะ
ไม่
ทั้งสองช่องทางเลย <laughs> น้องนุ่มมาเจอตั้งแต่น่ารัก
ไม่เลยครับพี่แปงไม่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 เลย
รอ เป็นพลังมดในกลุ่มเปลี่ยนแล้วค่ะอยู่พัทยา
น้องโยตัวจริงน่ารักนะคะขาว
ฝากกดติดตามเสี่ยแป่งด้วยนะฝาก
โอ้ ฝาก
จะเห็นน้อง
กดติดตามด้วย
ฝากน้องโยนด้วย
โย
ครับผม
ฝากน้องโยนด้วยตอนนี้ TikTok มีคนติดตามเท่าไหร่
น้องโยแม่จะเห็นน้องโยตอนไหนรู้ป่ะตอนกลางคืนแล้วมัน
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
มองไม่เห็นผิว
ใช่ครับ
ของผมอยู่ตรงนี้เนี่ยสองแสนกว่าคน
แท้เลย
อ้าวมาสิมาสิ
สองแสนกว่านะครับฝากน้องโยนด้วยไปกดไปกดติดัตามน้องโยนให้ผมหน่อย
ฝากด้วยนะคร บ
เอฟซี
ด้วยความ
ดาวร้ายเอว
ส่วน
หมั่นไส้
หวาน
ตัวของผมอ่าแล้วก็
คนหล่อนะคะด้วยความหมั่นไส้คนหล่อ
แล้วก็แอปฟ้านะครับหนึ่งแสนเก้าเกือบสองแสนนะครับฝากติดตามน้อง
อ่า ครับผม
หล่อค่ะโคตรหล่อนะคะ
ชายสุดหล่อด้วย
โยน
นะครับน้องโยนนะฮะน้องโยน
ช่วยเข้าลิงก์ด้วยนะคะลิงก์ทันนะคะ
โยนชนะชัยครับ
นี่จำชื่อนี้ไว้นะครับ
อ่า อ่า
จำชื่อนี้ไว้
ดาวร้ายเอวหวาน
อีกประมาณปีหนึ่ง
โอ
ไหนเอ
เขาอาจจะ
้
วหวาน
ไม่มานั่งไลฟ์กับผมเพราะว่าเขาดังเขาดัง
เอวหวานจริงเปล่าไหน
<laughs> สาธุ สาธุ
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่า
ทุกคนเข้าลิงก์เลยนะคะ
สาธุสาธุ
เรื่องมากครับแม่เข้ากลุ่มแล้วเห็นเห็นน้องโยนก็ดีใจ
เข้าลิงก์ได้เลยนะคะ บอกกุ้งเผาราชบุรณะนั่งรถแท็กซี่มาลงกิโลเก้าแล้วนั่งรถมอเตอร์ไซค์ตรง
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ลงเสน่ห์ออกไม่ได้
หน้าส่งเข้ามายี่สิบบาทนะคะมอเตอร์ไซค์รับจ้างยี่สิบบาทนะคะน้องโย
รออีกร้านที่ยังไม่เปิด
ครับผม
ร้านยังไม่ได้เปิดเราเปิดประตูแปะอ่าหกโมงเย็นนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ประตูเปิดหกโมงเย็น
แปลว่า ช่วงช่วงที่น้อง ซาวเนี่ยเราไม่ให้คนเข้าไปดูนะ
ใช่ใช่
แตงเปิดน้ำเย็นให้เขาหน่อยดิ
เป็นความลับทุกอย่างเลยนะครับ
แตงเปิดน้ำเย็นให้เขาหน่อยเด็กเขาไปกิน
ดูบารมีโชว์ทุกวันเลยขอบคุณนะครับน้องโยนน่ารัก
จุ๊จุ๊ เปิดน้ำเย็นให้เขาหน่อย
ฝากติดตามน้องโยนด้วยนะครับ Facebook ชื่ออะไรนะ
อยากเปิดน้ำเย็นเขาไปกิน น้ำเย็นขวดนั้นน่ะ
เอ่อโยนชนะชัยครับ
โยนชนะชัยแล้วก็
ดาวไลท์เอหวาน
สวัสดียี่สิบท่านนะ
อ่าดาวไลท์เอวาน
ใน TikTok
คะใครที่ซื้อลิงก์ไม่ทันนะให้ซื้อเลยนะคะตอนนี้ยังรับอยู่
นะครับ
นี่วันนี้วันนี้เสียหล่อนะ
นะคะ
นี่
เสียโคตรหล่อน้องโยหล่ออย่าอย่าอย่าเสียเขาโคตรหล่อ
<laughs> ทำไม
เมื่อวานไปลงน้องเปียโนโดนลิขสิทธิ์รีบลบเลย
เออ
ตายแล้วจะลงไอ้น้องไปเที่ยวช็อกโกแลตน่ะ
วันนี้แม่น้ำหนึ่งมาด้วยไหมคะแม่น้ำหนึ่งไว้อ่าน่าจะไม่ได้มานะครับ
เขาท้องนะคะเขาท้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะขอบคุณทุกๆคำ
อืมเข้ามาดูชม
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะอยู่ติดบ้านเลย
ชม นะครับแล้วก็ทุกๆคนเลยที่เข้ามาแบบ support พวกเรา
อืม
ใช่ใช่ เราก็จะพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดครับ
อืม
แล้วก็ฝากติดตามเสี่ยแป๋ง
อืม
นี่
ให้ดีเลยเพราะว่าอีก
ใกล้ๆนะ
นี่
มีอีกหลายๆโปรเจกต์เลยที่สำคัญ
หล่ออะโคตรหล่อนะเอาหล่อจริงนะเนี่ยตัวจริงหล่อจริงนะ
เนี่ยเลยโยนเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยโปรเจกต์อ่า เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อ่าอ่าเป็นยังไงบ้างครับ
ในสิ้นปีนี้นะฮะวันที่ยี่สิบผมพูดได้หมดแล้วล่ะเพราะว่ารายละเอียดเกือบชัดเจน
เห็นไหมน้องโยขาวเห็นไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพรุ่งนี้มีนัดประชุมอีกกับเหล่า organize ที่
อ่า
ร่วมงานแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับก็จะมีการ งานนี้นะฮะจัดขึ้นโดยนะครับ ผู้ใหญ่อยากผลักดันให้วงการลิเกได้อ่าคลึกครื้นได้เติบโตได้บูมกลับขึ้นมาอีกครั้งผมมองว่าดูว่านะครับปีนี้นะฮะ ทุกๆอย่างมันดูเหมือนเหมาะเจาะนะครับ มีอ่าวงที่ดัง อย่างรวดเร็วแล้วก็มีกระแสอย่างรวดเร็วแล้วก็มีวงที่ดัง
ครับ
ดังแบบตลอดกาลแล้วก็มีวงที่เป็น ทั้งดาวรุ่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะครับอ่าปีนี้นะครับผู้ใหญ่มองว่า อ่าลิเกน่าจะเป็นปีทองของเขาก็เลยสร้างงานนี้ขึ้นมา
อ่ะฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับงานใหญ่มากตอนนี้ได้อ่าวงที่ได้คณะที่มาร่วมแล้วสองคณะก็คือศรรามน้ำเพชรแล้วก็บ้านบารมีของพวกเรานะครับโตเมอร์
อ่า อ่า เอะ
เอ อเอาฟังไปด้วยกันนะคะฟังไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็ เสนอชื่อเข้าไปนะครับชื่อตอนนี้ก็มี สอนอะไรนะสอนรักเพชรวิเชียรเนี่ยแล้วก็
สอนรักเพชรวิเชียร
สองเทพบุตรสุธิรักษ์แล้วก็ใคร
สุธิรักษ์อ่า
หรืออยากชมลิเกคณะไหนอีกนะครับผมโพสต์ให้แล้วคอมเมนต์มาได้
น้องโยเขาไม่ได้มา ตรงต่อเวลาเขามาตามเวลา
คอมเมนต์มาได้นะครับงานนี้อยากให้วงการลิเก อ่าได้ ยิ่งใหญ่กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอย่าตีกรอบว่าใครเป็นเอฟ
ไม่ได้ขึ้นรถ
ซี คงคณะไหน
น้องโยมา
นะครับ
ไม่ตรงเวลานะคะ
ใครเป็นวงคณะไหนอย่าไปตีกรอบเราเป็น เอฟ ซี คณะนี้แหละก็ไว้ในใจเราเป็น เอฟ ซี คณะนี้เราไว้ในใจแต่งานนี้อยากให้พวกเราไปชมอยาก ผลักดันให้ลิเกไทยดังไกลไปทั่วโลกแล้วก็เป็น Soft Power Thailand นะครับผมมีแผนอื่นๆเยอะแยะเข้ามามากมายนะครับทั้ง
ใช่ ถูก ใช่ถูก
ไปนอกนะครับเมืองนอก
อ่า
ต้องดูเนี่ยวงนี้ที่ผมไปแน่ๆพาไปแน่ๆเลยล่ะ
บ้านบารมี
อ่าบารมีแต่ว่าต้องดูคิวน้องแนทที่จะส่งมาให้แล้วก็จะมี
ฟังนะคะฟังนะคะ
ในเรื่องของการออนอ่าสี่ภาคห้าภาคนะครับ อย่าไปตีกรอบว่าเราใครเป็น
สวัสดีนะคะทุกคนเลย
เราเป็นเอฟซีท่านไหนอ่าคณะไหนนะครับงานนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็จะมีลิเกรุ่นใหญ่มาร่วมงานด้วยที่สำคัญนะครับมี รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมาร่วมงานนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะรอแถลงข่าวนะครับแถลงข่าวใหญ่
นี่ ค่ะ
นะฮะเราต้องช่วยกันโหมโรงนะครับทุกคน
ใช่ครับ
อ่าเราต้องช่วยกันโหมโรงห้ามดราม่าในกลุ่ม
ห้ามครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะมีให้จองที่นั่งนะครับแล้วก็อาจจะมีเดี๋ยวดูว่าทางผู้ใหญ่จะให้จัดกลุ่มปิดไหมนะครับถ้ามีกลุ่มปิดในกลุ่มปิดผมเชื่อว่าต้องเยอะมากมายแล้วก็มี เอฟ ซี ทุกๆคณะมารวมกันดังนั้นสิ่งที่ขอก็คืออย่าดราม่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วอย่าเราจะต้องเริ่มเริ่มสร้างด้วยกันเพื่อไปข้างหน้าให้วงการลิเกได้
ใหม่หมด ไม่พูดถึง
โด่งดังไปทั่วโลกให้วงการลิเกได้กลับมาคึกคืนคึกคักนะครับ
เราต้องเราต้องเปิดกรอบ
นะ เราต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ไม่แน่งานนี้อาจจะเกิด
เปิดกรอบ
ขอบคุณเสียแปงนะ
ดาวรุ่งดวงใหม่
อ่า
ขอบคุณเสียแปง
ลิเกดาวรุ่งดวงใหม่นะครับน้องโย
ขอบคุณครับเย้
นเย้
เขาบอกว่าขอบคุณเสียแปงนะค
ขอบคุณครับขอบคุ
ขอบคุณ
ะ
ณครับได้ครับก็คือทุกคน
ครับ
ทุกคนคือ อ่าเรียกว่าอะไรพวกเราเนี่ยมีพลังนะครับ
ไม่ต้องใช้ไมค์เลยค่ะเสียงดัง
พวกเรามีพลัง ในการสร้างกลุ่มในการจับไม้จับมือในการสามัคคีกันมันก็เลยทำให้นะครับผู้ใหญ่ได้มองเห็นว่าโอกาสที่จะในการผลักดันลิเกคงเป็น
แดงใครมา น่าจะเป็นป้าแป้ป่ะรถ
ใช่ครับ
เวลานี้แน่ๆนะครับ
พี่ป้อพี่ป้อ
รอยเสียแปลงสุดยอด ไม่ดราม่านะครับสัญญา
พี่ป้อมาแล้วนะคะพี่ป้อมาแล้วนะคะ
แล้วก็ ผมก็ไม่ได้งานนี้ผมก็ไม่ได้อิงว่าผมจะเป็น
เดี๋ยวพาไปดูพี่ป้อนะคะ
อ่าเบื้องหลังของบารมีผมไม่ได้เป็นเบื้องหลังของอ่าสองเทพบุตร
ใช่ครับ
โอ้
ของ
อ่า
อยากเห็นชัดๆ
สอน ของศรรามน้ำเพชรไม่ครับคืองานนี้เป็นงานของพวกเราทุกคนนะครับต้อง
อ่า
ขาวนะ
ช่วยกันนะ
ขาวขาว
ต้องช่วยกันงานนี้ต้องสร้างพลังให้เห็น
อันนี้ด้วยเหรอ
ยิ่งใหญ่คนหน้างานมี
อันนี้โคตรหล่อ
คนหน้างานนะครับเท่าที่คุยกันคร่าวๆใช้ฮอที่มีความจุคนได้ประมาณ
ได้เปรียบที่บ้านอยู่ใกล้ค่ะเดี๋ยวพาไปหาพี่ป้อแป้นะคะ
ห้าพันท่าน แล้วก็มีแคทวอล์กเวทีเหมือนเวที
โอ้
เกาหลีครับอ่าใช้เวทีคอนใช่ครับเวทีเดี๋ยวเราไปซ้อมดูกันก่อนนี่วันที่ยี่สิบแปดมีแคทวอล์กแต่แคทวอล์กไม่ยาวแต่งานนี้นะฮะทางผู้ใหญ่กำลังดูว่าจะใช้เวที
แคทวอล์กด้วย
เชียร์ค่ะ
ไหนที่ มันใหญ่ที่สุดมันเหมาะที่สุดกับงานนี้นะครับ
เขาบอกเชียร์ค่ะ เยอะเลยเชียร์ค่ะ
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ ก็มันเป็นงานของพวกท่านนะครับทุกๆคนเลยส่วน
ขอบคุณพี่รัตนาพรนะคะฟังเสียแปงพูด
อยากให้ลิเกคณะไหนมาร่วมงาน ผมอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่กว้างเท่าทุกท่านนะครับ
อ่า
มาคอมเมนต์ได้ที่อ่า ที่ที่เพจผมก็ได้ที่ผมแชร์ก็ได้วันนี้นะฮะไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ไปเลย
ครับ อ่าอยากให้คนนี้มา
ตอนนี้ยะ
อยากให้คนนั้นมาอ่า
อ่าใช่ครับ แต่รุ่นใหญ่ก็จะมี ใครล่ะลองยกตัวอย่างมาที่ลิเกรุ่นใหญ่ตอนนี้กำลังคิดช่วยกันอยู่
รุ่นใหญ่ ที่แบบ
ชยามิตรชัย
รุ่นรุ่นใหญ่ๆเลยก็
อ่าชยามิชัยใครอีกกุ้งศิริราชใช่ไหมครับ
อ่า อ่าพ่อพร
ล่ะ
จิ้งจิ้งหรีดขาวใช่ไหม
เทพ
ค่ะ
พ่อพร
อะไรพวกนี้นะครับรายชื่อพวกนี้จะถูก
อ่า ทุกคนฟังเสียแปงนะคะ
จะถูกเข้าไปประชุมครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาแถลงกันอีกรอบหนึ่งว่าตกลงแล้ว
ไข่มุกอ่า ใช่ กับนพรัตน์อ่า
สามารถเชิญใครมาร่วมงานนี้ได้บ้างนะครับ
รอรอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเชิญไปฟรีนะเราจ่ายนะครับ
โอ้
ไม่ใช่ว่าไปฟรีนะเพราะว่าทาง
อาเสียแปนหุ่นเสีย
เออ
<laughs> อ้วนอ้วนนะครับมี
เฝ้าดิ
มีค่าตัวนะครับมีค่าตัวอ่า
เพิ่งตื่นเหรอ
ใช่ครับแต่ก่อนดูแต่หมอลำตอนนี้ดูลิเกเป็นว่า
ขับรถไปหลับนั่งหลับกลับ
คือ มันจะน่าดูนะครับงานนี้มันจะมีโจทย์
โคราช นี่แม่ไปถึงโคราชเลยนะแม่นี่ไปหมดนะแต่ว่าแม่เข้าไม่ถึง
มีโจทย์ให้คณะลิเกแต่ละคณะนะครับ มีโจทย์ให้คณะ
วันนั้นแม่ไปอยู่บนชั้นสองแม่ลงมาไม่ได้แม่ฝากเขาไปหก
จริงเหรอ วัฒนาอนันต์อ๋อ
อ่า
ก็จะมีโจทย์ให้แต่ละ
มันขึ้นลงลำบาก
คณะนะครับในการ
มอรังสิตอ่ะ
เอาผลงานของตัวเองมาโชว์มาโชว์ในงานนี้ มัน สวัสดีครับที่ใดมีการแข่งขันที่นั่น
รอบแรก
ย่อมมีการพัฒนานะฮะ
มองเห็นน่ะ
ที่ใดมีการแข่งขันที่นั่นย่อมมีการพัฒนานั่นก็แปลว่างานนี้นะครับมีลิเก เยอะมากทุกคนจะต้องงัดไม้ดีไม้เด็ดของตัวเองออกมานะครับทุกคนต้องงัดไม้ดีไม้เด็ดของตัวเองออกมาให้แจ๋วที่สุด
อ่า ใช่ ใช่
มันจะได้ยกระดับไม่งั้นไม่ยกระดับ
ใช่
ถ้าเล่นแค่วงเดียวไม่สนุก
ถูกต้องครับ
เล่นแค่บ้านวารมีก็ไม่ไม่สนุกมันใช้คำว่าลิเกซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ไม่ได้ครับนะดังนั้นงานนี้นะครับจะเกิดดาวรุ่งดวงใหม่ของลิเก
ใช่ครับ อ่า อ่า
จะเกิดงานที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆนะครับ
ใช่
เกิดผู้ใหญ่ทางรัฐบาลเห็นเฮ้ยลิเกมันไปต่อได้เนี่ยโกอินเตอร์ทุกคณะเป็นไปได้หมดครับเดี๋ยวผมชงให้
ได้อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้ ใช่
<laughs> สาธุเดี๋ยวผมไปอวดบารมีอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมมันอยู่ที่ทุกท่านด้วยร่วมกันครับร่วมสนับสนุนนะฮะ อ่าร่วมผลักดัน ร่วมกันจับมือร่วมกันสร้างสรรค์วงการลิเกให้กลับมา กลับมาคึกคักคึกคืนนะครับนี่ ปีนี้เป็นโอกาสดีปีนี้เป็นโอกาสทองนะครับก็ที่ไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกับคณะลิเกทุกๆคณะด้วยศรรามน้ำเพชรสองเทพบุตร ศรรักรวมไปถึงบารมีนะครับน่าฝากด้วยนะครับนะ
สามัคคีสามัคคีกันเข้าไว้ครับ
สามัคคีกันครับรักทุกคน
ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดี
ใช่ครับ
อ่า
งานนี้อยากให้รู้สึกแบบนั้นอย่า
ใช่ ใช่
อย่าไปตีกรอบว่า
ใช่
ฉันเป็น เอฟ ซี คณะนี้ฉันเป็น
ใช่
เอฟ ซี คณะนี้
ใช่
ไม่เอาครับไม่เอานะฮะสิ่งสำคัญคุณเตรียมให้ดีเตรียมกดนะครับวอร์มนิ้วให้ดีนะครับ
ใช่ อ่ะเฮ้ย
<laughs> เตรียมกดกดบัตรนะครับอย่างรวดเร็วนะครับพวกเราทำงานอย่างรวดเร็วในตอนนี้นะ
อ่า
นะครับ